เอออ่ะเอาไป
อ่ะตาออฟตาออฟ
ครับผมก็นอกจาก
ฝากถึงแฟนคลับสักนิดหนึ่ง
กรีดซะให้เสร็จ
อ่าอยู่ไหน โอ้โห
จะบอกว่านอกจากคอนเสิร์ตแล้วทริปแล้วนะครับต้องขอฝากอัลบั้มของพวกเราทั้งหก Winner ด้วยแล้วกันนะครับผมก็อยากจะให้ผลงานดีๆคุณภาพแบบนี้นะครับเข้าไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยอย่าลืมนะครับติดตามได้ในเร็วๆนี้ครับ
ครับผมอ่ะพี่วิทย์ครับพี่ใหญ่สุด
ครับน้องๆพูดไปหมดแล้วนะฮะก็ฝากอีกทีแล้วกันนะครับยี่สิบสอง
ครับ
พฤษภาคมนะครับ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับชื่อคอนเสิร์ตนี้ครับ The Winners Project Victory of the Winners นะครับผมไปเจอเจอกันได้พวกเราตอนนี้กำลังซุ่มเริ่มจะซ้อมแล้วนะครับกำลังเริ่มซ้อมแล้วนะครับก็ไประเบิดความมันกันนะครับหลังจากนั้นก็จะมีทั้งอัลบั้ม The Winners Project จะมี ดี วี ดี คาราโอเกะนะครับแล้วจะมี ดี วี ดี คอนเสิร์ตด้วยแล้วก็จะมีทริปอย่างที่ตุ้ยบอกนะครับไปเจอเจอกันได้นะครับไปไปมันกัน
ถูกต้องครับ
โอเคนี่คือ The Winners ทั้งหกท่านในขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งด้วยครับ ขอบคุณพี่โอด้วยนะครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะคะคอนเสิร์ตครั้งนี้คุณยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะเรามีผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่านเลยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ออนก็เห็นนะคะว่ามีหลายท่านก็มาร่วมงานในวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ดิฉันจะขอเชิญนะคะสปอนเซอร์ใจดีทุกท่านเนี่ยร่วมถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะคะ
อ่า
ขอเรียนเชิญคุณถากรปิยพันธ์นะคะผู้จัดการฝ่ายอาวุโสฝ่ายการตลาดลูกค้าสัมพันธ์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนค่ะ
นะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอเค ท่านต่อไปนะครับคุณภาสวรรณจันทร์คู่นะครับผู้อำนวยการสื่อสารการตลาดบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดนะครับ ขอเชิญเลยครับ
ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะคุณมงคลสุจิรกุลไกลค่ะผู้อำนวยการฝ่ายขายผลิตภัณฑ์กรีนนัทค่ะ
ท่านต่อไปนะครับคุณจามรีครับนิตยวันนะครับรองผู้อำนวยการสายงานการตลาดและการพาณิชย์ครับ High Speed Internet จาก True Online ครับ
ค่ะแล้วก็นะคะขอเรียนเชิญคุณอารยาจิตโรภาสค่ะผู้บริหารสยาม Discovery ค่ะ ขอเชิญทุกท่าน
พี่อ้อยสุดสวยของเรานั่นเองนะครับผม
ภาพนะคะ
ผู้บริหารจากสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับนี
เป็นสาวงามนะคะจากสยาม Discovery
่ สวยทุกวันสวยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะทั้งหลายที่ท่านเห็นนะคะก็คือเหล่าผู้สนับสนุนที่ใจดีของเรานะคะกับคอนเสิร์ตที่เราจะเกิดขึ้นนี้ถ้าขาดท่านเหล่านี้ไปท่านใดท่านหนึ่งนะคะคอนเสิร์ตนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
นะครับพี่ออนครับส่วนของสยามนะครับยังมีกิจกรรมพิเศษให้ร่วมอีกด้วยนะครับสำหรับวันพฤหัสที่
ใช่แล้ว
ยี่สิบห้า มีนาถึงวันพฤหัสที่ สิบ มิถุนายนนะครับรวม เจ็ดสิบแปด วันด้วยกันนะครับจะมีสิทธิพิเศษนะครับสำหรับรับ
ค่ะ
วิสคาร์ดนะครับผมนะใช้จ่ายครบ ห้าร้อย บาทนะครับรับคูปองไปเลยนะครับคูปองชิงโชคนะครับสองใบนะครับและสำหรับวิสคาร์ด Extra Surprise นะครับสำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับสามารถนำไปช็อปครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับสามารถสมัครนะครับผม วิส White Card นะครับได้ทันทีจากปกติ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ และยังช็อปครบ
ค่ะ
สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ สามารถสมัคร วิส Titanium Card นะครับ ได้ทันทีจากปกติ สามหมื่น บาทนะครับ โอ้โห สิทธิพิเศษเยอะมากๆเลย
เป็นความพิเศษที่มีมอบให้กันนะคะ
ครับ
เอาละค่ะนะคะถ้าเกิดว่าอีกส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งคุณสองงานในวันนี้เนี่ยนะคะจะประสบความสำเร็จหรือว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดอีกสองส่วนส่วนที่หนึ่งนะคะก็คือกระแสตอบรับที่ดีนะคะจากพี่ๆสื่อมวลชนนั่นเองนะคะทุกแขนงเลยที่มาร่วมงานในวันนี้และที่สำคัญนะคะแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมกันที่นี่กันในวันนี้นะคะที่ยังคงให้การสนับสนุนนะถึงแม้ผ่านมาเป็น
ครับ
เอ เอฟ หก แล้วก็ตามแต่ยังรักเหนียวแน่นอยู่กับ เอ เอฟ ของเรานะคะก็ต้องขอบคุณด้วย
ใช่แล้วครับพี่อ่อน นะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนแล้วครับผมธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนครับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ Modify Modify ครับ True Online High Speed Internet นะครับผลิตภัณฑ์ Green Nut ครับและสยาม Discovery อะไรที่ขาดไม่ได้เลยครับ True Fantasia นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะอ่า
เอาละขอขอบทุกคุณทุกๆท่านมากนะครับผมนะผู้บริหารของเราที่มาร่วมในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญพี่โอ๋อยู่บนเวทีของเราก่อนนะคะพี่โอ๋ค่ะ แล้วเราก็ยังหวังนะคะว่าทางพี่สื่อมวลชนนะคะแล้วก็แฟนคลับต่างๆนะคะจะยังคงติดตามนะคะ Project ต่างๆที่ทาง True Fantasia กำลังจะสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นต่อไปนะคะเหมือนเช่นวันนี้นะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
อ่ะแล้วก็ห้ามพลาดเลยสำหรับคอนเสิร์ตของเรายิ่งใหญ่สำหรับ Project ยักษ์ใหญ่นะครับประจำปีนี้เลยนะฮะ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ไปเจอกันได้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีเวลา ห้าโมงเย็นนะครับแต่ก่อนจะไปนะพี่ออนนะซื้อบัตรก่อนเลยนะครับวันนี้ด้วย
ค่ะ ต้องสมัครแล้วก็
ได้เลย ลุยกันได้เลยนะครับ
ค่ะสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วก็จะได้การ์ดนะที่มีรูปน้องๆนะติดไป ชิลๆสบายใจเลยทีเดียวนะ
เอาละครับวันนี้นะครับผมและก็พี่ออนนะครับผมหมดหน้าที่ในวันนี้แล้วโอ้โหบอกเลยว่าบรรยากาศอบอุ่นแล้วก็
ใช่แล้ว
ปลื้มใจมากๆเลยนะครับต้องลาไปก่อนแล้ว
ใช่ค่ะต้องขอขอบคุณมากนะคะและหวังว่าทุกท่านนะคะก็คงจะให้การสนับสนุน Project ต่างๆของเรานะคะที่จะมีต่อไปยังไงนะคะเราสองคนคงต้องขอลาจากเวทีนี้ไปนะคะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
ครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ